ครับสวัสดีครับ เรียนสื่อมวลชนครับเรียนพี่น้องประชาชนครับในช่วงบ่ายนี้ครับก็จะเป็นการอัปเดตสถานการณ์ในการชุมนุมตั้งแต่ช่วงสายๆวันนี้ที่ผ่านมานะครับในช่วงบ่ายนี้ก็จะเป็นการ รายงานสถานการณ์ที่มีความคืบหน้าแล้วก็จะเป็นการนำเรียนให้ทราบถึงประกาศของกองบัญชาการตำรวจนครบาลที่เกี่ยวข้องกับการห้ามเข้าในเขตบริเวณศาลฎีกาแล้วก็ในส่วนของทำเนียบรัฐบาลนะครับในส่วนที่สองก็จะเป็นการนำเรียนให้ทราบถึงประกาศในเรื่องของเส้นทางที่มีการปิดเส้นทางไว้นะครับเพื่อที่จะให้เกิดความปลอดภัยกับผู้ที่มาชุมนุมแล้วก็ในส่วนของไม่ให้มีผลกระทบกับพี่น้องประชาชนทั่วไปครับอันดับแรกขออนุญาตเรียนเชิญท่านรองปิยะ ต๊ะวิชัยได้กล่าวถึงเรื่องของประกาศตำรวจนครบาลก่อนครับ
ครับกราบเรียนท่านโฆษกแล้วก็พี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนครับวันนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีเรื่องที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนได้ทราบนะครับในสามเรื่องหลักๆครับเรื่องแรกครับก็คือทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลอยากจะฝากเตือนพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปนะครับโดยเฉพาะผู้มาชุมนุมนะครับบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับว่าตามพรบชุมนุมสาธารณะ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ ห้ามมิให้มีการชุมนุมในระยะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจากพระบรมมหาราชวัง นะครับเขตพระราชฐานวัง นะครับหรือที่ประทับ นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจะกระทำการชุมนุมไม่ได้นะครับถ้าเราดูนะครับจากบริเวณมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับเส้นทางระยะทางหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับดูง่ายๆครับจากธรรมศาสตร์ผ่านหน้าวัดมหาธาตุนะครับจะมีตอกเล็กๆเรียกว่าตอกพญาเพชร นะครับตอกพญาเพชรเป็นระยะหนึ่งร้อยห้าสิบ เมตร นะครับถ้าต่อมาจากถนนมหาราชด้านเรียบริมแม่น้ำก็อยู่ที่ปากตอกพญาเพชรด้วยเช่นเดียวกัน นะครับถ้ามองมาด้านสนามหลวงนะครับเราจะเห็นหน้าปากตอกพญาเพชรเรียบวัดมหาธาตุผ่านส่วนหนึ่งของสนามหลวงไล่มาเรื่อยๆครับจนถึงถนนราชดำเนินใน นะครับ จุดที่ควรสังเกตในบริเวณถนนราชดำเนินในอยู่ตรงไหนครับก็คือ นะครับบริเวณใกล้ศาลหลักเมืองจะมีถนนหน้าหับเผย นะครับก็คือกรมอัยการเก่า นะครับบริเวณนี้คือระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากเขตพระราชฐานซึ่งห้ามมิให้มีการชุมนุมโดยเด็ดขาดนะครับก็ฝากเรียนเตือนพี่น้องประชาชนไว้ด้วยว่านะครับว่า ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีความห่วงใยครับนะครับ สำหรับประการที่สองนะครับทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลได้มีคำสั่งที่ สามร้อยเจ็ดสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับห้ามมิให้มีการชุมนุมในระยะห้าสิบเมตรจากพื้นที่ที่สำคัญ นะครับ โดยอาศัย อำนาจตามมาตราเจ็ดวรรคท้ายพรบชุมนุมสาธารณะนะครับเราประกาศสถานที่สำคัญที่ห้ามมีการชุมนุมระยะห้าสิบเมตรสองสถานที่ครับสถานที่แรกนะครับคือศาลฎีกานะครับและก็อีกสถานที่หนึ่งก็คือ บริเวณทำเนียบรัฐบาลครับ สำหรับ เรื่องที่สามนะครับที่อยากจะฝาก ประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนและสื่อมวลชนได้รับทราบนะครับก็คือทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะครับมีความห่วงใยพี่น้องประชาชน นะครับโดยเฉพาะพี่น้องประชาชนที่มีบ้านเรือนอยู่ในบริเวณใกล้สนามหลวงนะครับใกล้มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ นะครับหรือมีธุระจะผ่านไปในบริเวณใกล้เคียงในบริเวณนั้นนะครับ ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลมีข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรนะครับปิดถนน นะครับปิดถนนบริเวณใกล้เคียงมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ถนนแรกครับถนนราชินี นะครับตั้งแต่บริเวณใต้สะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้า นะครับไล่ยาวมาเรื่อยๆจนถึงถนนราชดำเนินใน นะครับเส้นที่สองคือถนนราชดำเนินในก็คือเลียบสนามหลวงไล่ยาวไปถึงถนนสนามชัย นะครับ ถึงวงเวียนนรด นะครับจากนั้นหักขวาครับไปถนนท้ายวัง นะครับจนถึงบริเวณใกล้ท่าเตียนนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาครับจนบริเวณถนนมหาราช นะครับไล่ยาวไปเรื่อยจากถนนมหาราชเสร็จแล้วเป็น ถนนพระจันทร์นะครับหลังมหาลัยธรรมศาสตร์แล้วก็ถนนหน้าพระธาตุแล้วก็ถนน หน้าพระลาน นะครับ ก็ฝาก พี่น้องประชาชนที่มีธุระนะครับที่จะไปบริเวณนั้น ในขณะนี้นะครับสะพานสมเด็จพระปิ่นเกล้ายังสามารถใช้การได้นะครับแต่ว่าการเคลื่อนตัว นะครับก็จะทำความเร็วมากไม่ได้นะครับ เส้นทางที่หลีกเลี่ยงนะครับก็สามารถใช้สะพานสังฮีนะครับและสะพานพุทธเป็นเส้นทางเลี่ยงได้ครับ
ครับในระดับระดับต่อไปครับก็จะเป็นการตอบคำถามของสื่อมวลชนนะครับแต่ก่อนที่จะไปถึงช่วงการตอบคำถามผมจะจะให้ดูภาพสองภาพนี้นะครับซึ่งท่านก็น่าจะได้เห็นตามที่มีการเผยแพร่ไปในสื่อสังคมออนไลน์เรียบร้อยแล้วนะครับทราบว่าก็คงเป็นภาพที่ไปเกี่ยวข้องกับคำถามที่ท่านอยากจะถามเหมือนกันนะครับว่าและที่บอกว่าเป็นการชุมนุมที่จะไม่ไปกระทบสิทธิ์ไม่ไป กระทำผิดกฎหมายนั้นคืออะไรนะครับก็อยากจะฝากเรียนและก็ฝากเตือนผู้ที่มาชุมนุมนะครับในขณะที่ผู้ที่กำลังคิดว่าจะมาหรือไม่มาหรือว่ามาแล้วนะครับอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับคำถามที่ท่านจะถามก็คือว่าการที่จะเข้าไปยังมหาลัยธรรมศาสตร์ลักษณะแบบนี้นะครับเห็นภาพชัดเจนภาพมีการใช้เครื่องตัดกุญแจนะครับภาพพังประตูเข้าไปนะครับในขณะที่ทางเจ้าของสถานที่มิได้อนุญาตให้เข้าไปจะมีความผิดหรือไม่อย่างไรนะครับคำตอบก็คือผิดนะครับผิดอะไรก็ผิดในเรื่องของความผิดฐานบุกรุกก็ดีในเรื่องของการทำให้เสียทรัพย์นะครับซึ่งในการจะดำเนินคดีหรือไม่ดำเนินคดีนั้นต้องแยกเป็นสองกรณีนะครับถ้า เป็นการบุกรุกหรือทำให้เสียทรัพย์ซึ่งทรัพย์นั้นมีเจ้าของคือเป็นเรื่องของความผิดส่วนตัวก็คงจะต้องรอให้ทางเจ้าของพื้นที่มาร้องทุกข์กล่าวโทษกับเจ้าที่ตำรวจตามขั้นตอนตามปกติก่อนนะครับแต่ถ้าหากเป็นการกระทำความผิดในส่วนอื่นซึ่งเป็นการกระทำความผิดที่เป็นความผิดอาญาต่อรัฐแล้วก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจท้องที่ที่ได้รวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปนะครับก็ขออนุญาตเชิญคำถามครับ
ท่านครับตัวของเจ้าของเอ่อตัวของมหาลัยเนี่ยเขาเขามาแจ้งความร้องทุกข์หรือยังฮะที่มีคนเข้าไปในมหาลัยเนี่ย
เท่าเท่าที่ทราบยังนะครับเพราะว่าสิ่งที่ผมได้ เรียนชี้แจงให้สื่อมวลชนได้ดูเมื่อสักครู่นี้จริงๆแล้วก็มีการลงไปสักประมาณเกือบชั่วโมงแล้วนะครับว่ามีการเข้าไปก็คือคงเป็นขั้นตอนที่ผมนำเรียนอยู่แล้วว่า ถ้าเป็นความผิดถามว่าผิดไหมผิด แต่ถ้าจะดำเนินคดีนั้นถ้าเป็นการบุกรุกเข้าไปยังสถานที่ส่วนบุคคลที่มีเจ้าของคงต้องรอเจ้าของสถานที่เข้ามาร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับดำเนินการตามขั้นตอนตามปกติแต่ถ้าหากเป็นในเรื่องของการกระทำความผิดอาญาต่อแผ่นดินเช่นไปผิดข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรอะไรก็แล้วแต่นะครับซึ่งเป็นอำนาจหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจในการดำเนินคดีได้ทันทีโดยที่ไม่ต้องมีผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษก็คงเป็นอีกเรื่องหนึ่งครับ
คือ
ยังไงฮะ
ท่านกังวลไหมครับว่ากลุ่มผู้ชุมนุมหรือคนที่ดูข่าวนี้อยู่เนี่ยมันจะกังวลว่าเอ๊ะตำรวจเนี่ยเป็นการจับตาจับตากลุ่มแกนนำก่อนไปก่อนไหมหรือว่าเป็นแนวแบบเหมือนตำรวจร้อนตัวไปก่อนที่จะเอาผิดเนี่ยฮะ
ไปเอาเอาผิดใครครับ
กับกลุ่มแกนนำที่ที่ไปพังประตูเนี่ยฮะ
อ๋อไม่ใช่ฮะคือผมว่าไม่ไม่มีใครร้อนตัวนะฮะเจ้าหน้าที่ที่มาทำงานวันนี้โดยหลักการท่านทราบอยู่แล้วว่าเรามารักษาความสงบเรียบร้อยปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายสิ่งที่ทางเจ้าที่ตำรวจนะครับโดยทางผมโดยทางท่านรองปิยะหรือว่าทุกภาคส่วนที่ออกมาประชาสัมพันธ์มาเรียนให้ทราบเป็นระยะระยะเรากำลังจะบอกว่าพวกท่านเริ่มทำผิดกฎหมายแล้ว นะครับมันไม่ใช่ว่าเป็นการร้อนตัวผมไม่อยากให้ใช้คำพูดนั้นด้วยซ้ำไปนะครับอย่างที่นำเรียนตั้งแต่เช้าแล้วว่าตำรวจมีหน้าที่บังคับใช้กฎหมายสามารถจับจับเมื่อไหร่ก็จับได้นะครับแต่มันใช่เวลาที่จะจับหรือดำเนินคดีหรือไม่อย่างไรตรงนี้มันก็เป็นโจทย์ที่ตำรวจจะต้องไปดำเนินการนะครับแต่สิ่งที่ผมกำลังเรียนให้ทุกท่านทราบผ่านสื่อมวลชนที่เคารพก็คือว่า ตอนนี้ท่านเริ่มทำผิดกฎหมายแล้วไม่มากก็น้อยนะครับเพราะฉะนั้นนำเรียนว่า สิ่งที่ท่านได้เริ่มทำอะไรที่มันสุ่มเสี่ยงกับการกระทำความผิดกฎหมายไม่ว่าจะบทไหนก็แล้วแต่นะครับท่านในอนาคตต่อไปถ้าท่านถูกดำเนินคดีท่านก็ต้องรับในส่วนที่ท่านได้กระทำความผิดไปนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านทำไปแล้วอะไรที่มันหยุดได้ก็หยุดนะครับอะไรที่ทำแล้วไม่ไปกระทบสิทธิชาวบ้านเขาเมื่อมีการมาร้องทุกข์กล่าวโทษทีหลังก็ต้องรับสภาพไปก็แค่นั้นเองครับ
ค่ะในส่วนของแกนนำนะคะณตอนนี้มีการประสาน ของทางเจ้าหน้าที่หรือยังคะว่าแผนของเขาจะไปยังไงต่อและจะมีการขึ้นไปที่ไหนยังไงอะค่ะ
เอ่อเท่าแต่ตรงที่หน้างานยังยังไม่ได้รับรายงานเข้ามานะครับแต่ว่าไอ้ตรงที่การที่เขาจะเข้าไปยังมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ก็คงเป็นสิ่งที่ทางแกนนำและผู้ชุมนุมมีความต้องการเข้าไปอยู่แล้วแค่เองในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเราก็วางกำลังในการรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับตามที่ทางเจ้าของสถานที่ร้องขอไม่ให้มีการเติมความวุ่นวายจากบุคคลที่สามสร้างสถานการณ์ไม่ดีขึ้นมาแค่เองแล้วก็พยายามที่จะอำนวยความสะดวกด้านต่างๆให้พี่น้องประชาชนที่เขาต้องการใช้ชีวิตตามปกตินะครับท่านนายกท่านฝากความห่วงใยว่าให้เจ้าที่ตำรวจนั้นบังคับใช้กฎหมายด้วยความอดทนอดกลั้นนะครับพูดคุยกันดูแลน้องๆที่มาให้เกิดความเรียบร้อยให้มากที่สุดครับ
ณขณะนี้ในพื้นที่ธรรมศาสตร์เนี่ยพื้นที่ชุมนุมเนี่ยตอนนี้มีการถามตัวเลขในขณะนี้พอประเมินได้ไหมคะ
น่าจะประมาณสักพันกว่าคนนะฮะก็อย่างที่นำเรียนแล้วว่าเอ่อมันมันสามารถที่จะคำนวณจากพื้นที่ที่พวกน้องๆเข้าไปอยู่กันนะครับแล้วก็ประกอบกับในส่วนของสภาพดินฟ้าอากาศสภาพทางกายภาพก็คงได้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับส่วนที่มีการจะประมาณการเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็คงต้องรอให้ถึงระยะเวลาจริงถึงจะสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ได้ครับ
ตอนนี้ยังมีเขาอยู่ในพื้นที่ธรรมศาสตร์อย่างเดียวยังไม่ได้ลามออกมาข้างนอก
ที่ได้รับรายงานก็ตามที่เห็นปรากฏตามภาพนะครับก็อย่างที่นำเรียนแล้วว่าในขณะนี้เองเราก็มีทางสื่อมวลชนที่ดักทำข่าวอยู่บริเวณที่ชุมนุมตรงนั้นอยู่แล้วนะครับก็สามารถที่จะดูได้บางส่วนนะครับแต่ถ้ายืนยันตัวเลขนั้นก็เท่าที่มีการตรวจสอบและยืนยันมาก็จากหลายๆฝ่ายน่าก็น่าจะมาสักพันกว่าคนนะครับก็อยู่ในปริมาณที่อย่างที่นำเรียนอยู่แล้วว่าปริมาณไม่ใช่ประเด็นนะฮะประเด็นมันอยู่ที่ความปลอดภัยที่เกิดขึ้นมากกว่าครับ
ท่านครับย้อนกลับไปเรื่องการเปิดประตูหน่อยฮะคือคือตอนนั้นตอนนั้นเนี่ยทางกลุ่มแกนนำมีการเจรจากับเจ้าหน้าที่ที่อยู่ข้างในและเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาเป็นคนเปิดประตูเล็กให้แต่แกนนำเนี่ยมีการพังประตูใหญ่เข้าไปอะไรแบบนี้มันถือเป็นความผิดไหมฮะ
ต้องไปดูรายละเอียดครับเป็นคำถามที่ดีครับต้องไปดูรายละเอียดนะครับว่าประเด็นอยู่ที่ว่าเขายอมไม่เข้าไปหรือว่าเป็นการพังเข้าไปเป็นการละเมิดกฎหมายหรือไม่อย่างไรต้องดูรายละเอียดนะครับอย่างที่นำเรียนแล้วที่พูดมาสักครู่ก็คือว่าจะเป็นความผิดบทใดอะไรอย่างไรนะครับขึ้นอยู่กับว่าหนึ่งองค์ประกอบความผิดสองผู้เสียหายที่แท้จริงคือเจ้าของสถานที่ได้มาร้องทุกข์กล่าวโทษหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ถ้าหากเป็นความผิดที่เขาเรียกว่าความผิดที่ไม่ต้องอาศัยผู้เสียหายเป็นความผิดที่เจ้าหน้าที่ตำรวจนั้นสามารถจะดำเนินการได้เลยก็คือคนละส่วนกันไปครับ
คือ
ธรรมศาสตร์ไม่มาแจ้งความก็ ไม่มี
ก็เพิ่งเพิ่งตอบไปสักครู่ฮะก็มีสองส่วนความผิดต่อส่วนตัวความผิดกับอาญาแผ่นดินนะครับถ้าท่านไปจอดรถหรือถ้าท่านลงมาในพื้นที่ที่ห้ามจอดห้ามเข้านะครับฝ่าฝืนข้อบังคับเจ้าพนักงานจราจรผิดกฎหมายจราจรก็ไม่ต้องมีใครมาแจ้ง ตำรวจสามารถบังคับใช้กฎหมายได้ทันทีจะรูปแบบไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าเป็นที่ที่เป็นส่วนบุคคลทรัพย์สินส่วนบุคคลถ้าไปทำความผิดไปทำความเสียหายแล้วเขาไม่เอาเรื่องตำรวจก็ไปทำอะไรไม่ได้นะครับอธิบายแบบนั้น
บ้างอะไรอย่างเงี้ย ท่านครับการออกประกาศที่สั่งห้ามชุมนุมในระยะกระชั้นชิดแบบนี้เนี่ยฮะคือกลุ่มผู้ชุมนุมที่ตั้งร้านค้าหรือว่าตั้งกิจกรรมตรงบริเวณศาลฎีกาเนี่ยต้องต้องออกณตอนนั้นเลยหรือว่าหรือจะมีความผิดยังไงบ้างไหมฮะ
ใช่ครับต้องออกครับ
เรามีการประชาสัมพันธ์ให้เขารู้หรือยัง
เรามีหน้าที่ตำรวจแจ้งเรียบร้อยครับและตอนนี้มีหน้าที่ตำรวจรักษาพื้นที่อยู่เรียบร้อยครับ
อืม
ก็การข่าวเราก็มีอยู่แล้วนะครับว่าจุดที่จะไปมันก็คงไม่ได้เกินความคาดหมายนะครับในเรื่องของการที่จะกระจายไปตามพื้นที่ต่างๆรวมทั้งกิจกรรมที่อาจจะจัดขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นสเกลเล็กหรือสเกลกลางหรือสเกลใหญ่แล้วก็คงเป็นในเรื่องของการข่าวที่เรามีอยู่แล้วนะครับก็คงรอเพียงให้ถึงณเวลาตรงนั้นแต่สิ่งที่นำเรียนที่เอาภาพมาให้ดูนะครับก็กำลังจะกระตุกความคิดหน่อยว่าในขณะที่บอกว่าการชุมนุมนั้นจะต้องหนึ่งคือเป็นไปตามกฎหมายท่านก็เริ่มกระทำความผิดกฎหมายแล้วเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ท่านกระทำความผิดกฎหมายนั้นในส่วนของการดำเนินการของเจ้าที่ตำรวจก็เป็นหน้าที่ของพนักงานสอบสวนฝ่ายสืบสวนก็ดำเนินการตามขั้นตอนไปนะครับสิ่งที่ท่านคิดจะทำคำตอบท่านรองปิยะก็ตอบสักครู่แล้วนะครับการออกประกาศของกองบัญชาการตำรวจนครบาลชัดเจนครับว่าสถานที่ใดสามารถเข้าได้ใกล้ไกลแค่ไหนควรจะห่างเท่าไหร่อันนี้คือสิ่งที่เราประชาสัมพันธ์ให้ทราบไม่ใช่บริเวณที่เรามาแจ้งสื่อผ่านสื่อณจุดนี้ไม่ใช่นะครับบริเวณโดยรอบที่อยู่ใกล้กับจุดที่เป็นจุดที่เราจะต้องประกาศให้ทราบก็มีการดำเนินการประกาศให้ทราบอยู่แล้วนะครับคงจะมาบอกว่าผมไม่ทราบว่าห้ามเข้าใกล้คงไม่ใช่ครับ
ขออนุญาตค่ะเห็นว่ามีมีรายงานว่าตอนนี้มีกลุ่มผู้ชุมนุมบางกลุ่ม ได้มาเข้าพื้นที่สนามหลวงแล้วอะค่ะ จาก
พี่จักร
ตอนนี้เราจะดำเนินการยังไงบ้าง
ครับ สำหรับสนามหลวงนะครับถือว่าเป็นโบราณสถานตามพรบโบราณสถานสองห้าศูนย์สี่นะครับอยู่ในความดูแลของกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งทางกรุงเทพมหานครเนี่ยได้มีประกาศปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับอนุญาตให้พี่น้องประชาชนเข้ามาใช้เข้ามาออกกำลังกายหรือทำกิจกรรมต่างๆตามที่กรุงเทพมหานครกำหนดเท่านั้นนะครับ นะครับตามประกาศที่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในช่วงเวลาตั้งแต่ ตีห้าคือ ศูนย์ห้านาฬิกาถึงเวลาสี่ทุ่มนะครับก็การกระทำใดๆ นะครับในเบื้องต้นนะครับเมื่อในขณะนี้เป็นเวลาที่กรุงเทพมหานครยังประกาศให้เข้าได้อยู่นะครับก็ยังสามารถทำกิจกรรมได้แต่ต้องเป็นกิจกรรมที่กรุงเทพมหานครกำหนดไว้ นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยในหน้างานก็มีผู้ในการเขตพระนครนะครับท่านลงไปดูแลที่บริเวณท้องสนามหลวงเรียบร้อยแล้วนะครับร่วมกับเจ้าผู้กำกับชนะสงครามนะครับการกระทำอื่นๆนะครับว่าจะเข้าข่ายบุกรุกนะครับตามมาตราสามสิบสี่พรบ โบราณสถานหรือไม่อย่างไรเนี่ยก็คงต้องดูตามองค์ประกอบและก็ดูตามพฤติกรรมครับ
ใช่ครับนั่นก็คือคนที่จะเข้าสนามหลวงเนี่ยก็ต้องออกกำลังกายเท่านั้นจะไปชุมนุมอะไรกันไม่ได้
เอ่อใช่ครับมันจะมีกิจกรรมประมาณ สี่ห้า กิจกรรมครับที่กรุงเทพมหานครกำหนดครับ
อะไรบ้างฮะที่กรุงเทพมหานครกำหนดที่ทำได้เนี่ยฮะ
นะครับก็จะเป็นหนึ่งนะครับคืองานพระราชพิธีนะครับสองงานรัฐพิธีสามงานประเพณีนะครับสำคัญของชาตินะครับที่จัดโดยหน่วยงานของรัฐนะครับการแข่งขันกีฬาประจำปีนะครับการจัดงาน ที่ ตามเงื่อนไขหรือข้อกำหนดที่กรุงเทพมหานครกำหนดไว้นะครับ
จะมาชุมนุมอะไรกันก็ไม่ได้เลยเนาะ เตะตะกร้อกัน
ก็ในส่วนพื้นที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และโดยรอบนะครับเป็นพื้นที่ความรับผิดชอบของพลตำรวจตรีเมธีรักพันธ์นะครับเรามีกำลังสิบสองกองร้อยนะครับอยู่ในบริเวณ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และพื้นที่ใกล้เคียงนะครับก็คงสับเปลี่ยนหมุนเวียนเป็นสามผลัดครับในการดูแลพี่น้องประชาชนนอกจากนี้นะครับท่านการจราจรนะครับก็จัด ตำรวจจราจรจากบกจรนะครับลงมาดูการจราจรพื้นที่โดยรอบเพื่อไม่ให้การชุมนุมมีผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนด้วยครับ ก็ในส่วนพื้นที่ในมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยเราได้ประสานกับทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ซึ่งเป็นผู้ดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยภายในนะครับว่าการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยเนี่ยให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับการชุมนุมขอให้เป็นไปตามกฎหมายและปราศจากอาวุธ นะครับซึ่งในขณะนี้เนี่ยทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ได้ประสานกับทางบกนหกอย่างใกล้ชิดนะครับแล้วก็ เราพร้อมครับถ้ามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เนี่ยจะขอกำลังตำรวจทั้งในเครื่องแบบและนอกเครื่องแบบเนี่ยไปรักษาความสงบเรียบร้อยครับ
ท่านคะ
เอ่อต้องเอ่อเป็นอำนาจของเจ้าของพื้นที่ครับ
ท่านคะเรื่องของประกาศนะคะที่ห้ามชุมนุม ในบริเวณพระบรมมหาราชวังและศาลฎีกาหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรจากหน้าตรงนี้เราได้ประสานทางแกนนำหรือยังคะ
อันนี้ได้แจ้งในการนำทราบเรียบร้อยครับ
มีการตั้งข้อสังเกตอะค่ะว่าทำไมไอ้กฎข้อบังคับตรงนี้นะคะมันสามารถออกได้ตั้งแต่เมื่อวานช่วงเช้าทำไมเราเพิ่งเพิ่งจะมาออกนะคะท่าน
คือเราดูตามความเหมาะสมนะครับตามพฤติกรรมและก็ ความจำเป็นของพื้นที่นะครับ
ท่านครับมันมีภาพของ ชุดควบคุมฝูงชนที่มีทั้งโล่ทั้งกระบองอย่างเงี้ยฮะมันออกภาพออกไปเนี่ยกังวลไหมว่ามันจะไปสร้างความรุนแรงให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมมาปลุกปั่นอะไรอย่างเงี้ยครับท่าน
ครับก็ภาพที่ออกไปอาจจะเป็นการฝึกซ้อมตามวงรอบตามปกติของเรานะครับซึ่งเรามีการซ้อมตามวงรอบตลอดปีนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีความรู้มีความชำนาญมีความอดทนนะครับและเข้าใจกฎหมายในการชุมนุมสาธารณะนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปกติของเรานะครับยืนยันว่าการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับมาแต่ตัวกับหัวใจ
คือคือภาพเมื่อเช้า
นะครับไม่มี ไม่มีทั้งโล่ทั้งกระบองมาครับดูได้ครับ
ภาพเมื่อเช้าเนี่ยตำรวจถือโล่ถือกระบองมาเต็มเนี่ยครับท่านนักข่าวก็ถ่ายไปเนี่ยมันจะไป เพิ่มภาพให้มันดูน่ากลัวมากขึ้นไหมฮะ
อาจจะเป็นการ นำนำมานะครับเพื่อเก็บ นะครับเพื่อเก็บหรือการขนย้ายตามวงรอบปกติครับ
ขอบคุณครับ
มามา อะไรนะมาดูแลความเรียบร้อยของการชุมนุมไหมเหรอ
มาด้วยตัวและหัวใจ
ครับนั่นแหละครับมาดูแลครับ ครับมาดูแลครับ
<laughs> มาดูแล
คือ เรื่องของการกระทำความผิดกฎหมายทุกตัวบทนะครับก็อยากจะฝากไว้โดยเฉพาะยิ่งเรื่องที่ ไม่ควรที่จะพูดนะฮะรู้อยู่แล้วเราก็เรื่องอะไรก็เจ้าที่ตำรวจก็คงจะดำเนินการตามหน้าที่เก็บรวบรวมพยานหลักฐานแล้วก็คง ดำเนินคดีส่วนที่เกี่ยวข้องไปนะครับก็อย่างที่ผมกล่าวไปเมื่อเช้านะครับที่ท่านถามว่า นับตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมามีการชุมนุมในหลายๆจังหวัดในประเทศนะครับมีการออกหมายจับสามสิบกว่ารายมีการจับกุมไปแล้วหลายรายมีการออกหมายเรียกนะครับอันนี้คือสิ่งที่ผมพยายามที่จะสื่อสารไปถึงว่า ตอนมาตอนที่ท่านมาท่านอาจจะไม่ได้คิดอะไรนะครับมาด้วยความกล้ามาด้วยหัวใจอะไรก็แล้วแต่นะครับแต่เมื่อสิ่งที่ท่านทำไปแล้วมาไปสุ่มเสี่ยงกับ การกระทำความผิดกฎหมาย บทใดบทหนึ่งหรือฉบับใดฉบับหนึ่งนี่คือผลพวงที่จะต้องได้รับ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับเพราะฉะนั้น สิ่งที่ท่านทำนะครับท่านจะเรียกร้องความคิดเห็นที่แตกต่างกันทำได้แต่ถ้าท่านเดินตามกรอบมีช่องทางที่สามารถทำได้ผมเชื่อว่ามันก็มีทางออกไปได้นะครับแต่ว่าในบางจุดถ้าท่านเสี่ยงเลือกเสี่ยงที่จะกระทำความผิดกฎหมายว่าจะเรื่องใดรวมถึงเรื่องที่ท่านได้กล่าวเมื่อสักครู่นี้ก็คงต้องมีการดำเนินการอยู่แล้วครับ ผมผมเชื่อว่าเขาทราบอยู่แล้วนะครับว่าการกระทำอะไรที่ เป็นความผิดไม่เป็นความผิดนะครับในกลุ่มผู้ชุมนุมในแกนกลุ่มแกนนำเองเขาคงจะมีการ ศึกษาเรื่องข้อกฎหมายอะไรทำได้ทำไม่ได้นะครับเพราะไม่งั้นมันคงจะไม่มีการกระทำในลักษณะที่เป็นการจัดตั้งในลักษณะแบบนี้นะครับ
ท่านครับอย่างกลุ่มอย่างกลุ่มนักศึกษานักเรียนที่ใส่เสื้อหรือว่าการเขียนป้ายข้อความที่สุ่มเสี่ยงต่อการหมิ่นสถาบันอย่างเงี้ยฮะทางตำรวจไม่มีการตักเตือนหรือว่าจะดำเนินคดีอย่างเดียวเลย
เดี๋ยวต้องไปดูครับต้องไปดูว่าการที่มีข้อความในลักษณะอะไรแบบนั้นเป็นความผิดในองค์ประกอบส่วนใดบ้างนะครับในชั้นนี้ยังตอบได้ไม่ชัดเจนว่าผิดและผิดอะไรนะครับก็เรามีการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินการตามขั้นตอนอยู่แล้วครับถ้าผิดนะครับถ้าไม่ผิดก็คือไม่ผิดครับ มีคือที่นำเรียนก็มีหลายส่วนนะครับก็มีหลายส่วนแต่ว่ายังไม่สามารถบอกได้อย่างชัดเจนมากที่ผมนำภาพมาให้ดูก็คือเป็นเพียงส่วนหนึ่งของการกระทำความผิดกฎหมายที่เกิดขึ้นนะครับส่วนการดำเนินคดีจะดำเนินคดีกับใครข้อหาอะไรเป็นอีกขั้นตอนหนึ่งนะครับแต่ถามว่าเกิดการทำความผิดขึ้นไหมเกิดการกระทำความผิดขึ้นแล้วทีมงานจึงได้มาเรียนเตือนประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับว่ามันเริ่มมีการฝ่าฝืนกฎหมายในบางส่วนแล้วครับ
การดูแลความสงบของกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับทางตำรวจมีการประสานงานกับทางกองทัพไหมครับว่าเพราะว่ามีสื่อออนไลน์บางสำนักก็มีการรายงานมาว่าทางมทบเนี่ยได้มีการเตรียมกำลังสนับสนุนทั้งรถฉีดน้ำแล้วก็รถเครื่องขยายเสียงรวมทั้งรถตัดสัญญาณระเบิดแล้วก็ตำรวจเองเนี่ยมีการตัดสัญญาณมือถือในพื้นที่ด้วยนะครับ
ในการดูแลรักษาความสงบเรียบร้อยนะครับณเวลานี้เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจฝ่ายเดียวนะครับในส่วนของการดำเนินการการประสานงานประสานความร่วมมือนั้นก็คงเป็นเรื่องของในอนาคตนะครับในปัจจุบันนี้เรายังคงใช้เขาเรียกว่ากฎหมายปกติอยู่เพราะนั้นแล้วก็เป็นหน้าที่ของเจ้าที่ตำรวจในการจะดำเนินการทั้งหมดนะครับในส่วนของการตัดสัญญาณนั้นนำเรียนว่าไม่มีนะครับยกเว้นถ้ามีอาจจะมีในจุดที่ถ้ามันมีความสุ่มเสี่ยงกับการที่สมมติว่ายกตัวอย่างเช่น ช่วงที่ผ่านมาที่พบวัตถุต้องสงสัยก็เป็นกรรมวิธีของหน่วยเก็บกู้ระเบิดหรือว่า อี โอ ดี ที่ต้องทำแค่นี้นะครับแต่โดยหลักการเราไม่ไม่ใช้วิธีการแบบนั้นอยู่แล้วนะครับมันมีขั้นตอนมีวิธีการในการรักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ไม่ใช่เฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมนะครับอย่างเดียวนะครับถ้าท่านไปดูในเรื่องของการรวมตัวของคนขนาดใหญ่ๆการมีไปดูคอนเสิร์ตการอะไรก็แล้วแต่ก็ใช้โปรโตคอลลักษณะแบบนี้เหมือนกันครับ
ตอนนี้ในโซเชียลมีการแชร์ภาพชายชุดดำที่ยืนอยู่บนอาคาร ตึกธรรมศาสตร์แล้วมีการบอกว่าให้ผู้ชุมนุมระมัดระวังนะคะไม่ทราบว่าภาพนี้เรามีการตรวจสอบนะคะว่าเป็นเจ้าหน้าที่หรือว่าเป็น
มีมีการตรวจสอบแล้วครับ ยืนยันว่าไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจนะครับไม่ได้มีการส่งเจ้าที่ตำรวจเข้าไปในพื้นที่หรือว่าจุดสูงข่มอะไรแต่อย่างไรตอบเลยว่าไม่ใช่เจ้าที่ตำรวจครับส่วนจะเป็นใครก็คงต้องรับไปตรวจสอบนะครับก็อาจจะถามกลับไปว่าเป็นกลุ่มผู้ชุมนุมหรือเปล่าที่ผมไม่ทราบแต่ไม่ใช่เจ้าที่แน่นอนนะครับ
ไม่มีสัญญาณ อ๋อ
เอ๊ะ ตอบไม่ได้ครับ ตอบได้ที่ตอบได้นะครับก็ อยู่รักษาความสงบเรียบร้อยอยู่ครับจะอยู่ตรงไหนก็รักษาความสงบเรียบร้อยแล้วกันอย่าถามเลยว่าอยู่ตรงไหนบ้าง นะครับเหมือนก่อนหน้านี้ท่านก็ถามผมว่าจะประชุมที่ไหนก็ไม่บอกครับมันก็เป็นยุทธการนะครับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตเป็นช่วงเย็นๆนะครับถ้าจะมีการอัปเดตสถานการณ์สมัยนี้จะแจ้งให้ทราบล่วงหน้าประมาณหนึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงครึ่งนะครับจะเตรียมตัวกันได้ถ้ามีประเด็นคำถามก็ขอบคุณมากนะครับก็โยนให้ทีมงานจะได้เตรียมข้อมูลมาตอบลักษณะแบบนี้จะได้สร้างความชัดเจนให้กับประชาชนด้วยผ่านสื่อมวลชนครับ
ณขณะนี้ยังไม่มีประเภทดาวกระจายยังไม่มีประเภทดาวกระจายไป
ยังไม่จบอีกเนี่ย นี่อุตส่าห์อุตส่าห์แบบลงท้ายขนาดนี้ยังไม่จบอีกเหรอ
รอนานรอนานก็ต้องเอายาวๆหน่อย
ฮะ
รอนานรอนานไงก็ต้องนิดนึง
เออ อุตส่าห์แบบส่งท้ายให้จบนี่ยังแถมอีกเอาไว้เย็นได้ไหมเนี่ย
ไม่ดาวกระจายตอนนี้มีรับรายงานบ้างยังว่า
ที่เมื่อกี้ตอบไปแล้วยังก็ก็คืออยู่ในการข่าวอยู่แล้วไงเดี๋ยวรอถ้าเกิดความเคลื่อนไหวขึ้นมาก็จะเรียนให้ทราบเอาเย็นทีเดียวดีกว่านะครับโอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ
รอบต่อไปกี่โมงคะ จะได้รู้ตัวไงจะได้มา
นี่พอเวลาพูดก็ค่อยฟังนะ เออเวลาพูดได้ฟังนะดิ
ฟังฟังทุกอย่าง
เออฟังหน่อย
ค่ะนั่นก็เป็นการแถลงข่าวรอบที่สองนะคะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะซึ่งเจ้าหน้าที่นะคะก็มีการ ออกประกาศแจ้งเตือนของกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะว่าห้ามชุมนุมค่ะในพื้นที่ที่ใกล้กับพระบรมมหาราชวังนะคะ แล้วก็ศาลฎีการวมถึงทำเนียบรัฐบาลด้วยค่ะ ค่ะนี้ก็เป็นประกาศที่ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลนะคะได้มีการออกประกาศไว้นะคะ ค่ะแล้วก็จุดที่ ทางเจ้าหน้าที่บอกนะคะว่าเป็นจุดที่อยู่ห่างจาก ศาลฎีกานะคะแล้วก็พระบรมมหาราชวังรวมถึงทำเนียบรัฐบาลเนี่ยคือห้ามชุมนุมในระยะหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรนะคะเป็นไปตามพรบการชุมนุมค่ะที่มีการออกประกาศไว้นะคะซึ่งเป็นประกาศล่าสุดเลยค่ะแล้วก็ได้มีการแจ้งให้กับทางแกนนำได้รับทราบแล้วด้วยนะคะ นี่ค่ะก็เป็นการแถลงข่าวในรอบที่สองที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลค่ะ แล้วเดี๋ยวในช่วงแถลงรอบต่อไปนะคะก็แจ้งว่าจะมีการแจ้งต่อสื่อมวลชนก่อนที่จะมีการแถลงเนี่ยสักประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะเพื่อให้มีการเตรียมตัวกัน ค่ะช่วงนี้นะคะเดี๋ยวขอตัดไลฟ์ เฟซบุ๊ก เพียงเท่านี้ก่อนค่ะขอบพระคุณทุกๆท่านที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ